นิทานเรื่องข้าวโพดล้นตลาดณทุ่งนักวังสีเขียวพ่อหมูปองแปงกำลังพนดินอย่างขยันขันแข็งข้างๆมีลูกหมูน้อยช่วยกันเก็บเศษหญ้าและหัวเราะอ,อย่างสนุกสนานแม่หมูมะลิก,กำลังหยอดมเมล็ดข้าวโพดลงดินอย่างตั้งใจครอบครัวหมูตั้งแผงขายข้าวโพดสดใหม่ยิ้มรับลูกค้าอย่างอบอุ่นกระต่ายลิงและเป็ดต่างพากันซื้อข้าวโพดอ,อย่างดีใจลิงเจี๊ยบยืนจ้องข้าวโพดบนแผงตาแป๋วเขาพึมพำกับตัวเองว่าถ้าปลูกเองบ้างคงขายได้ดีเหมือนกันนะ ลิงเจี๊ยบกระต่ายทิพและเป็ดเปียกเริ่มลงมือปลูกข้าวโพดในสวนของตัวเองไม่นานนักหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยทุ่งข้าวโพดท,ที่ตลาดหมู่บ้านตอนนี้มีแต่แผงขายข้าวโพดขายไม่ออกเลยหมูจำจี้ยืนมองข้าวโพดในตะกรา้าเธอถอนหายใจเบาๆจากเหตุการณ์ข้าวโพดขายไม่ออกสัตว์ทั้งหมู่บ้านรวมตัวกันที่ศาลากลางบ้านทะเลาะกันอย่างไม่มีใครยอมใครต่างฝ่ายก็โทษอีกฝ่ายจนพ่อหมูปองแปงลุกขึ้นพูดว่าพวกเราน่าจะรวมกลุ่มกันนะทำแบบสหกรณ์จะได้ไม่ต้องแข่งกันเอง และเช้าวันหนึ่งอาคารไม้ใหม่ป้าใหญ่เขียนว่าสหกรณ์ข้าวโพดหมู่บ้านสุขใจสัตว์แต่ละตัวหอบตะกร้าข้าวโพดมาช่างรวมกันอย่างเป็นระบบเมื่อข้าวโพดถูกรวบรวมขึ้นรถบรรทุกทุกเสียงหมูปุ๊กปิกตะโกนว่าพวกเราทําได้แล้ว